สวัสดีครับอยู่กับ Ter Mccree Ter นะครับ วันนี้จะมาบอกอะไรหน่อย เดี๋ยวเตอร์จะไม่ว่างสักพักสักเดือนสองเดือนนะ เดี๋ยวมันจะมีคลิปดองให้ประมาณเดือนหนึ่งน่าจะนะครับ แล้วก็อาจจะลงคลิปสองวันลงคลิปหนึ่งวัน ลงคลิปวันหนึ่งแล้วเว้นสองวันแล้วค่อยลงอีกคลิปหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายสวัสดีครับ แค่บอกกันต่อ แค่บอกต่อแล้วไปดูคลิปกันต่อเลยทำไมสวัสดีครับ ผม Ter Mccree Ter นะครับ วันนี้จะมาเล่นเกม Marvel Super War นะ อยู่กับเหวินวูนะครับ มันเปิดให้เล่นฟรีเตอร์ก็เลยลองเล่น ไม่รู้จะเล่นตัวอะไรแล้ว
Attention!
นะ ตอนแรกอ่านชื่อภาษาอังกฤษเป็นเวนวูนะเอาปิง ปิงอะครับ ปิง ปิงเพื่อน ปิงจัดเลย ปิงเช่นในตัวเองก็ได้เพื่อน ยังจะปิงอีก เฮ้กาย ปิง โอเค
Protect allied turret.
เรื่องไวไฟมันเป็นอะไรไม่รู้นะก็ยังเล่นไม่ค่อยเป็นนะ เล่นไม่เป็นเลยแหละตาแรกเลย ตาแรกของเตอร์เลย
Enemy hero missing.
นะครับ
Attack.
เกมไม่ไม่ต่อกดเตะออกไป กด skill มั่ว gaming โอเคได้ first เค โอ แบบงงๆ ขอโทษนะบีทยอมรับเลยว่าตานี้ตาแรกเตอร์ตอนที่มันเข้ามาเตอร์เลิกเล่นไปไง ตอนนั้นเตอร์เลิกเล่นอยู่เพิ่งกลับมาเล่น ก็เลยไม่ได้ซื้อตัวนี้นะอ้าวมันได้ ulti ตอนเลเวลสี่อะเพื่อน วิ่งออกเลย เจอก๊อต
Hero missing.
ulti นะครับ Sending Power of Sending อ๋อ
An enemy hero has been defeated.
ก็โอ เคได้ไป โอเคถอยถอย มากลับบ้านไป Power of Training เลยครับฟิวชั่นไม่ตาย แต่เตอร์เล่นอะไรเนี่ย เตะออกไปก็ตาย มันไม่มีโต้เจออีกครั้งไหม
An enemy hero has
ตัวนี้มันก็แปลกอย่างหนึ่งนะ มันเป็นเมจแต่เมจกายภาพเหรอ แม็กอีโต้อีกแล้ว
Rampage.
มาครับ มาต่อ มันต้องใช้ skill ให้โดนเหรอ มา เขียนชีพไปครับ เขียนชีพอย่างเดียว
Reinforcements have arrived.
ulti ไปครับ ulti ไม่โดนอีกอะไรเนี่ยเตอร์ วิ่งไปอ่ะ ไม่ได้สักอย่าง คิวก็ไม่ได้ช่วยเพื่อนคิวเสียออกไป โอเคได้อยู่
Hero has been defeated.
ได้คิวอยู่ก็โอเค มา ulti เวนเวนนูเหมือนจูไนเปอร์ในโปเกมอนอยู่ไหนเลย แต่ในโปเกมอนมันไกลกว่า มันใช้มันใช้ง่ายกว่า
An enemy hero has been defeated.
มาครับ ยิง skill ไปเรื่อยๆ แมกนีโต้มันเล่นเป็น เห็นเตอร์เล่นไม่เป็นจะเอาอะไรไปชนะ skill ยังไม่โดนเลยคิดดู เห็นว่าไม่โดนอีก โอเคครับ กำลังตากินป้อมไป
An enemy turret has been destroyed.
มา อะไรเนี่ยเตอร์ ulti อะไรของเตอร์ ยายายตายไปเอาไป นะครับมาต่อเคลียร์คลิป
An enemy hero
แล้วไปช่วยข้างล่าง
An ally hero has been defeated.
อะไรจะปิงเหรอ
Has been defeated.
ไอแมนว่าไงไอแมนไม่ตาย เสียดาย ที่จริงต้องใช้ skill หนึ่งก่อน skill สอง มาครับ มันเหมือนไม่ค่อยแรงเลยนะ skill อะ หรือเตอร์เล่นกาก วิชั่นตายโอเค ได้ assist มาเฉย
An ally hero has been defeated.
น่าจะถอย น่าจะถอย ไหนแม่นันตี คนละซ้ำมาถอยเพื่อน นันตีไว้ให้ แบบนี้ต้องเข้ามา ไม่ดิไม่ไม่ไม่ เตอร์เล่นไรเนี่ยถอยด่วน
An ally turret has been
โอเคไอแมนว่าไงไอแมนไม่ตายโอเคตาย
An enemy hero has been defeated.
นะครับ มากดทุกอย่างโอเคตายกดฮิวด้วยอ่ะ
Victory streak.
กดดันป้อมบน
Protect ally turret.
บีทแบกหลังหักในเกมนี้โทษทีนะบีทนี่ไม่เป็นจริงๆมาหาเล่น ไม่ใช่แรงไม่ใช่แรงไม่เป็นไรหรอกเนาะ
An enemy turret has been destroyed.
เจอโค้ดนะครับทุกคน
Attack.
อันติครับอันติอะไรของเติ้ลเนี่ย เสียกันเพื่อน ผมว่าไม่ควรเอาเอาทีหน้ามันปะ จะกิวอะไรของเติ้ลเนี่ยเพื่อน เสือไม่มีใครเอาเสืออะไร เอาเลือดก่อน มันได้เสือละ
Nice assist.
นะครับเพราะว่าออฟเทนนิงไปไม่มีใครตายเลย
Rampage. Double K O.
บีจะเป็นคิวไปนะ เฟนเดอร์เหรอบิง ก็ไม่ได้อีก
Been defeated. An ally hero has been defeated.
เสร็จเสร็จเลย สกิลยังไม่โดนคีบคิดดู ตัวเธอตายใช่ป่ะ
Shut down.
นั่นไง ตาย อย่ามา ตายเลยต่อ มาแจกต่อ
An enemy hero has been defeated.
ก็ยังไม่ได้ทำอะไรเลยตอนนี้
Victory streak.
บีทแบกโคตรโหด สงสารบีทเลย มาครับ มาต่อ support ยังเวลเยอะกว่าเตอร์อีกคิดดูอ่ะตายเยอะขนาดไหน เอาอันนี้เอาเตอร์เหรอ บ้านเพื่อนเอาเตอร์ก็เอา
Attack Surtur. Retreat. Retreat.
บีทบอกให้ถอยอ่ะ นะครับมันตีไป ไอคิว แล้วก็ตีเตอร์แล้วกัน เพื่อนบวกกันอยู่
Nice assist.
บีทจะตายบีทตอนไล่มา มาเตอร์เทอร์กัน ก่อนที่มันจะ โอเคได้เตอร์ ทีนี้ก็ตายครับโค้ช
Nice assist. An enemy hero has been defeated.
กลับ บ้าน เอาไปเจอเธอที่บ้าน เธอยังไม่ได้ทำอะไรก็ไปเจอเธอที่บ้านก็
Ally turret.
ช่วยเพื่อนได้เนาะ ขอออกกันเวทหน่อยนะ มาครับ ไม่รู้ว่าจะออกอะไรแล้ว มา โอเคได้กันเวทแล้ว หมายถึงดาบกันเวทนะ
Nice assist.
ตอนก่อนเตอร์เลิกเล่นมันเป็นไอ้นี่นี่
Rampage.
ตัดเลือดใช่ป่ะ
An enemy hero has been defeated.
บิงมาครับ บิงทำไมไม่รู้เหมือนกัน
Nice assist. Nice assist.
ตอนก่อน
Nice assist.
ตอนเมื่อก่อนมันเป็นตัดเลือดใช่ป่ะชิ้นนี้จำได้ นะครับ คลิปนี้น่าจะเป็นคลิปดองเนาะ น่าจะลง
An enemy turret has been
ไม่เกินเดือนนี้แหละ
Retreat.
แต่น่าจะเดือนหน้าก็ได้ คลิปนี้อาจจะที่ สิบเอ็ด
An enemy turret has been destroyed.
น่าจะ สิบเอ็ดนะ
An enemy turret has been destroyed.
สิบเอ็ดมีนา ใช่ป่ะจำวันนี้ไม่ได้ไม่รู้ ทำแมกเนโต้กดดวงตาเหรอ เตอร์ก็จะตายอีกอะไรเนี่ย กิวก็ไม่โดน
Minions spawning now.
มาครับ
An allied hero has been defeated.
โอเคจบไปแล้วนะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายสวัสดีครับ และถ้าใครจะมาเล่นนะให้อ่านเด็กยูก่อน ไม่ใช่เหมือนเตอร์ไม่อ่านยูแล้วเอามาเล่น ไม่งั้นจะเป็นตัวแจกนะครับ สำหรับวันนี้บ๊ายบายสวัสดีครับ สงสารบีทเลย มาดูสกอร์กัน ยังมีคนกล้าถูกใจเตอร์อีกเหรอ?